ครับ มารวยครับ โอ้โห ช่วงเที่ยงๆ ครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นออกครับ น้องมารวย ครับ ดีใจ โอ้ย เดี๋ยวสิพาเพิ่นออกก็ดีใจ เอา เอฟซีเพิ่นมาเล่นนำครับ โอ้ <laughs> มารวย
น้องมารวยนะครับ
ครับ เอฟซีเพิ่นมาเล่นนำครับ น้องมารวยครับ
ดีใจ
ครับ หลังจากปล่อยครับ โอ้ย ข้างสระน้ำครับ ลงไปเบาครับ อันนี้สระน้ำเลยครับ เอาเลยมา ไม่ต้องลงไปลูก อยากลงน้ำครับ <laughs> อยากลงน้ำ โอ้โห ลงไปบ่ได้ครับ เอา <laughs> สิปล่อยเป็นช่วงๆ ครับ อาซั้นเพิ่นก็สิไปทั่วทีปครับ ดมครับ ดมกลิ่นครับ ครับ เบิ่งสระน้ำครับ มารวยที่อยู่ขอบๆ ครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับ น้ำก็สิขึ้นมาจักหน่อยครับ ครับ โอ้ย เดี๋ยวก็ตกน้ำ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ ถืกกินหญ้าใหม่ครับ หญ้าเพิ่นตัดไว้ใหม่ครับ นางอยากเล่นครับ ครับ อันนี้ขอบสาสั้นจักหน่อยครับ แต่ว่าอยากลงไปครับ ครับ สระน้ำครับ ขายังบ่ได้เซาเจ็บเลยครับ ขาหลังครับ ครับ เข้าป่าหญ้าครับ <laughs> คาดว่าสิอึครับ อึเป็นที่เป็นทางครับ รู้สึกว่าสิข้างๆ ป่าหญ้า ข้างป่าครับ คันนอกๆ บ่เอาเด้อครับ มารวยค่อนข้างสิมารยาทดีจักหน่อยครับ ขอบๆ ป่าครับ ครับ หลังจากอึแล้วครับ ครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ หญ้าก็สิงามจักหน่อยครับ ครับ อันนี้เบาเลยครับ เบิ่งครับ ปกติหน้าแล้งหญ้าสิบ่ค่อยมีครับ ครับ อันนี้ก็ขอบสาคือกันครับ ครับ พอ โกลเด้นครับอยู่ฝั่งพุ้นครับ แต่ว่าคนละขอบครับ โกลเด้นอยู่ฝั่งพุ้น มารวยอยู่ฝั่งพี้ครับ ขอบสาครับ ไปแล้วครับ กลับครับ ครับ ย่างยังกะเผลกกะเผลกอยู่ครับ ครับ หลังจากกลับมาครับ โอ้ย สิว่ากินหญ้าครับ หญ้าค่อนข้างสิหลายครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ครับผมครับ ครับ หลังจากไปก็มาครับ หิวครับ หิว หิวน้ำครับ โอ้ย ครับผม รัฐพาเบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ น้องมารวยครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ